สวัสดีครับวันนี้ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องมานั่งล้างจานนะครับเชฟกระทะเหล็กต้องมานั่งล้างจานนะเราทำอาหารเสร็จต้องล้างจานให้สะอาดนะครับต้องเป็นพ่อบ้านที่ดี ก็ใครที่ เห็นคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆผมด้วยเด้อ จะขอบพระคุณอย่างมากนะครับผมเริ่มทำงานแล้วครับผม ทำอาหารเสร็จต้องมาล้างจานครับ จะให้เรียบร้อยนี่คืองาน ที่ต้องทำทุกวันนะครับ ทำก่อนละ ค่อยทำไปครับผม จานเยอะ ตอนที่เป็นพ่อบ้านที่ดีต้องทำอย่างนี้ครับ เด็กล้างจาน เคยเป็นเด็กล้างจานในโรงแรมมาก่อน เด็กล้างจาน เคยล้างจานมาก่อนก็เหนื่อยมากแต่ว่าแต่ก่อนล้างใช้เครื่องล้างอันนี้ใช้มือล้างเอง อยู่พอดีอยู่ไม่เยอะอยู่กันสองคนสามคนใช่ไหม ถ้าอยู่เยอะเลยโอ้ตายละ ตายกันแล้ว ล้างสองรอบนะถึงสะอาดนะ รอบเดียวไม่สะอาดด้วยต้องสองรอบ ใครที่ไม่เคยล้างดูไป กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะ ว่าล้างถูกวิธีไหมไม่ถูกวิธีคอมเมนต์ออกมา กดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆเยอะๆ เอามาเยอะๆ ล้างสะอาดนะครับถึงจะ ผ่านนะครับ ถ้าล้างไม่สะอาดก็ไม่ผ่านแล้วบอกให้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ EP นี้ขอจบเพียงแค่นี้นะ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดหัวใจรัวๆนะครับ เป็นกำลังใจแล้วจะทำให้ดูทุกวันนะครับผมครับผม